หมาติดเกาะมาเกาะติดชีวิตนักดนตรีและผู้มีจิตใจรักในเสียงเพลง กันแบบล้วงลึกถึงหลังบ้าน
สวัสดีครับพีทครับมือกีตาร์จากวง Pancake ครับผม
ถ้าเราโง่ก็แค่เงียบไป หยุดวุ่นวายกับเขา
สวัสดีครับพี่พีท
สวัสดีครับพี่องครับ
สวัสดีชาวหมาติดเกาะครับ
สวัสดีครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับผม ช่วงนี้ต้องล้างมือกันบ่อยๆนะครับ
ใช่แล้วฮะไม่มีอะไรมากครับเราไม่เจอกันสักพักหนึ่งนะ
ครับผม
อ่ะเห็นล่าสุดเห็นพีทและ Pancake กลับมา
ครับ
ทำงานกันอีกครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หยุด
ก็ หยุดกันไปประมาณห้าหกปีได้ครับ ก็แยกย้ายกันไป
อืม อืม
ครับผม
ก็กลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะสมาชิกครบหมดทุกคนปะ
ครับผม สมาชิกเดิมครับ
ดั้งเดิมครบกันหมดนะโอเค
ใช่ครับ
ใครที่เป็นแฟน Pancake ก็คงได้ไปฟังเพลงแล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตเขานะ
ครับผม
รู้จักกับพีทมาก็นานเหมือนกันนะ
ครับ
เป็นศิลปินออกอัลบั้ม
ครับ
เล่นกีตาร์ เห็นแวบๆว่ามีไปเป็นพนักงานร้านกีตาร์ด้วยนะ
ครับ
ทำไมครับออกอัลบั้มเงินเดือนเงินใช้ไม่พอเหรอครับ
ไม่มีกินครับ
เฮ้ยเวอร์ไปจะเอาเงินเก็บไว้ไหน
ก็ ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
ทำไมทำไมถึงเออไปเป็นพนักงานที่ร้านขายเครื่องดนตรี
คือคือเอางี้ก่อนดีกว่าว่าผมอ่ะเป็นเป็นคนเล่นกีตาร์ไม่ได้ไม่ได้เก่งมาก
เวอร์
เป็นคนแบบไม่ใช่สายฝึกไม่ได้
เวอร์
ไม่ได้มีฮีโร่เป็นการแบบเล่นปั่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนเล่นโซโล่อะไรเลยใช่เลยนะครับแต่ก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ
หมายถึงว่าจุดเริ่มที่เราชอบเล่นกีตาร์อ่า
บ้าของมากกว่าอารมณ์ gear nerd เมื่อก่อนก็จะชอบซื้อนิตยสารชอบเข้าเว็บไซต์อ่านดูพวกแบบ อุปกรณ์ที่ต่างประเทศเขามี อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นคนชอบดูของลองนู่นลองนี่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนแบบชอบลองของมามากกว่าการฝึกกีตาร์อยู่แล้ว
อ่า อืมอืมอืม
นะครับพอดีที่ String Shop
String Shop
ใช่ครับ
เลือกถูกร้านด้วยอ่ะ
ใช่ครับเปิดสมัครพอดีก็เลยเข้าไปสมัครดูแล้วก็ทำงานที่นั่นมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นปีที่สองแล้วครับ
ปีที่สอง
ครับ ครับผมเข้าปีที่สองแล้ว
ซึ่ง ซึ่งร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่เคยแวะไปนี่ก็น่าจะเหมาะกับพวกแบบ gear nerd จริงๆนะ
ใช่ครับ
คือเขาจะมีของเล่นอะไรเยอะๆวนๆเข้ามาตลอดเวลา
ใช่ คือถ้าเป็นถ้าเป็นแบบอย่างผมอะคนชอบคนชอบอุปกรณ์ก็จะแบบ จะพอรู้จัก สินค้าบางแบรนด์อยู่แล้วซึ่งเราไม่คิดว่าจะมีคนไทยเอาเข้ามา
อ่า แต่ก็สั่งเข้ามาที่ร้านนี้
ใช่อย่างเช่นพวก amp Friedman เงี้ยผมจะเคยดูแบบใน YouTube แบบมีสตีฟ
มายาวนานแล้ว
มีสตีฟสตีเวนออกมาเล่นแล้วผมโอ้โหเสียงดีจังอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นอยากลองตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอที่นี่แล้วก็ได้อยู่แล้วก็ได้ลองได้สัมผัสจริงแล้วก็รู้สึกว่าเออ
อ่า อ่าอ่า
มันไม่ได้มีแบรนด์แค่แบบแบรนด์ mass อย่างเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอีกหลายๆแบรนด์ที่อ่าเราอาจจะคนไทยอาจจะยังไม่รู้จักมากนัก
อืม แต่ก็นำเข้ามาขายที่ร้าน
ใช่แต่ว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์บูติกอะครับที่แบบคุณภาพมันจะเป็น
อืม
คุณภาพดีมาก
เราก็ได้อานิสงส์ในการได้ลองเล่นใน
ใช่ ใช่
item หรือว่าเกียร์บางอย่างที่เราเคยเห็นในหนังสืออย่างเดียวแต่ตอนนี้มีเข้ามาขายที่ร้านด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไปทำงานที่ร้าน String Shop ป่ะ
ใช่ครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งเลยเพราะว่า ก็ยัง happy อยู่กับการทำงานเกี่ยวกับดนตรี
ยังไงก็ยังได้อยู่กับกีตาร์อยู่กับเครื่องดนตรี
ใช่ครับ ใช่ครับแต่หลังๆนี้ก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสเยอะแล้วเพราะว่าผมก็จะมีหน้าที่ที่ดูแลในโซนของพวกออนไลน์
อ๋อตอนนี้ก็ต้องเน้นในเรื่องออนไลน์ด้วย
เว็บไซต์ ใช่ก็จะได้ลองของน้อยหน่อยแต่ว่าถ้ามีเวลาก็ยังขึ้นมาลองอยู่บ้าง
ไหนจะทัวร์คอนเสิร์ตไหนจะทำเพลงยังมีเวลามา
ครับ
อยู่ร้านกีตาร์อีก
ครับ
สุดยอดไม่ธรรมดาเนี่ย
รับเพิ่มอีกสักสองคนไหมครับ
จะให้น้องๆไปทำใช่ไหมครับ
ก็
มึงกับกูเนี่ย
แล้วในมือเนี่ยครับผมเห็นพี่พีทเนี่ยใช้กีตาร์ ธนากรมายาวนานเหมือนกันนะ
ครับใช่ครับ
ขอทราบเหตุผลหน่อยอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเลือกใช้กีตาร์ธนากร
คือถ้าเกิด ยังพอมีคนจำได้จะเห็นผมใช้ Schecter มาก่อนก็จะมี Schecter ก่อนแล้วก็ผมจะขยับไป Paul Reed Smith อยู่ช่วงหนึ่งซึ่ง
อืม
Paul Reed Smith ก็ทั้งสองตัวมันจะมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือมันเป็น mahogany body mahogany
อืมอืม
จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ อยากลองหาอะไรใหม่ๆแล้วก็ไปลองไปลองมา จนรู้สึกตัวเองว่าจริงๆแล้วเราชอบโทน clean tone จากพวก Alder
อืม
ก็เลยมองหา Super Strat ที่เป็นเป็นแบบ configuration อย่างเงี้ยครับ hum sing hum ที่มันเป็น
อื ม
alder
อืม
แล้วเราก็ชอบความสวยของแบบมี top มีอะไรอย่างเงี้ยชอบลาย quilch ชอบลาย flame อะไรเงี้ยครับ แต่หามันแบบ มันไม่มีในคือถ้าพูดตรงๆคือมันไม่มีในงบที่เราต้องการ
อืม
คือถ้าแบบว่ามันดีๆไปเลยมันก็จะเป็นพวก Tom Anderson
ราคาก็จะ up ขึ้นไปแบบ
ใช่ประมาณนั้นก็คือตอนนั้นนี่ไม่ไหว
อืม
ไม่ไหวก็เลยแบบลองหาดูว่ามีใครมีแบรนด์ไหนที่มันน่าสนใจบ้างแล้วก็
อืมอืม
มารู้จักกับธนากร เพราะว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาแนะนำให้ไปลองดู
อืม อืม ซึ่งเป็นกีตาร์ที่คนไทยเป็นคนทำ
ใช่ครับเป็น
Made in Thailand เลย
อ่าเรียกได้ว่าเป็น custom made in Thailand
Custom Made in Thailand
แล้วก็ made by order ตัวนี้ก็เลยเป็นสเปคสั่งมาเป็น body เป็น alder
เอาเด้อ
ครับแล้วก็ top ก็จะเป็น flame maple top
เน้น frame สวยๆด้วย
ใช่ ห้า เอ แล้วเขาก็จะส่งส่งไม้มาให้เราเลือกว่า
ให้ดูก่อนถูกใจไหม
ใช่เอาไม้ลายไหน
อือฮึ
ก็จะเลือกลายนี้มาเป็นบั้งที่ดูใหญ่หน่อย
ให้มันดูแบบว่าเป็นลายแบบ
ใช่มันจะมีแบบทีทีอะไรอย่างเงี้ย
ที่กับมีความระยะใหญ่
ใช่ครับ ณวันนั้นรู้สึกจะเป็นลายนี้จะใหญ่ที่สุดที่ผมเลือกมา
ๆอืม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 
นะครับแล้วก็คอก็เป็นเมเปิลเหมือนกัน fingerboard เป็น rosewood ครับ fret สแตนเลส
ปิกอัพ
ปิกอัพ ตอนแรกมันจะเป็น Seymour Duncan ทั้ง สาม ตำแหน่ง
อืม
ก็จะเป็นแจ๊สนะครับ เป็น Classic Stack แล้วก็ตัว
อืม
bridge จะเป็น Custom Custom แต่ตัว bridge นี่ผมเปลี่ยนมา
อืม
สอง รอบแล้ว อ่าเปลี่ยนไปใช้ Barnacle วี เอช ทู อยู่พักหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดนี้เป็น Lollar Imperial
มาจบที่ลอล่าตอนนี้
ใช่ครับ จะฟังดู smooth หน่อย เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้เล่นโหดร้ายมากก็ประมาณนี้ก็กำลังดีอยู่
อืม อืมอืมอืม
ลูกบิด Hipshot ครับ แล้วก็มี bridge เป็น Gotoh
อืม
ห้าหนึ่งศูนย์
กี่ปีแล้วตัวนี้อยู่ด้วยกันมา
โห ผมว่ามี แปดเก้า ปีแล้วครับ
ก็นานเหมือนกันนะแปดเก้าปี
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มัน คือมันเล่นง่าย
อืม
คือเรารู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วมันคุมง่าย แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ส่งกลับไปให้ช่างเช็คตรวจสอบ
อ๋อมีการแบบส่งกลับไปเช็คถึงระยะแล้วเช็คซะหน่อย
ส่งไปเช็คตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วงนั้นก็เลยต้องเอา Paul Reed Smith กลับไปเล่น ปรากฏว่าคุมไม่ได้
อืม
<laughs> เล่น
กลายเป็นคุ้นกับตัวนี้
ใช่ครับ มันคุมไม่ได้ มันอ่า Paul Reed Smith มัน output มันแรงกว่า มันการ
อืม
control volume กันอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ชินไปแล้ว ก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบทุกวันนี้ก็ยังใช้เป็นหลักอยู่ครับ
อืม
มัน
แสดงว่านี่คือตัวที่เอาไปทัวร์
เข้ามือ ใช่ครับ
อยู่ด้วยกันมายาวนาน
ใช่ครับใช้เป็นหลักเลย
อื ม
แล้วก็น่าจะเป็นตัวแรกเลยที่พี่กรณ์ยอมทำสีที่เป็น fade green แบบนี้
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เขาจะทำสีพวกแบบสี blue jean
อ่าอ่าอ่า
สีที่เป็นสีเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไปขอว่าแบบพี่ทำแบบนี้ได้ไหม
ให้มันมีเฟสด้วยมี
ใช่ตอนแรกจะไม่ยอมทำเพราะแกไม่ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า
อ่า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 
ไม่กล้ารับประกันอะไรเงี้ย แต่ก็ ยอมทำให้ก็เป็นตัวแรกที่เป็นสี fade green แบบนี้ครับ
อยู่กันมายาวนานอาวุธคู่กายนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อยผมเตรียมมาแล้วตู้เล็กๆนี่แหละ
ครับ
ดีไปเลยพี่พีท
โอเคครับนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะ
ได้เลย เดี๋ยวปรับให้ด้วย ใสกิ้ง นี่ขนาดตู้แอมเล็กๆนะ เออ ตัวเดียวอยู่เหมือนกัน
ครับ
อืมอืมอืม
ก็จะชอบในเรื่องของแบบ มัน control ได้เพราะผม
ใช่ป่ะตะกี้เห็นมีแบบว่าลด volume ก็จะ clean ขึ้นมา
ใช่ครับผมก็เป็นคนชอบเล่นพวก volume อะไรพวกนี้เหมือนกัน
เออเข้าท่า
มันแบบ ประมาณนี้ครับ
โอเคก็ถือว่าโดยรวมวันนี้ก็คุยกับพีทเรื่องรวมๆนะ
ครับ
รวมถึงอัลบั้มจะมีไหมเนี่ย Pancake
ก็ ยังปล่อยซิงเกิลเรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่า
โอเค ซิงเกิลไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับก็ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ทำเพลงได้เยอะแล้วล่ะเพราะว่าอยู่บ้านมากขึ้น
เราคง เราคงมีเวลานักดนตรีทุกคนคง่มีเวลาที่จะต้องพลั่งพลูไอเดียออกมานะครับเข้าใจไหมพี่เก่ง
ใช ใช่ครับ
ทำไว้กี่เพลงแล้วครับ Ghost เนี่ย
หลายเพลงอยู่
Pancake ก็เตรียมเพลงไว้หลายๆเพลงนะ
ครับผมก็จะบอกว่าอ่าเพลงนี้ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเนี่ย เราก็เตรียมเพลงต่อไปไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน
ได้เลย
เตรียมออกมาแบบถี่ๆให้ได้ติดตามกันเลยครับผม
อืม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 ก็เป็นกำลังใจให้นักดนตรีทุกคนด้วยนะ
ครับผม
ช่วงนี้เราคงต้องแบบว่าผ่านพ้นมันไปทำอะไรได้ที่เป็นการสะสมหรือว่าเป็นการสร้าง
ครับ ครับผม
สร้างสิ่งต่างๆก็สร้างไว้ก่อนนะ
ครับผม
จนผ่านพ้นไปแล้วเดี๋ยวเราก็ได้เอาผลงานหรือว่าได้
ใช่ครับ
มาเจอกันใช่ป่ะพีท
ครับผมดูแลตัวเองกันให้ดีๆครับ
โอเคอย่างนี้ถ้าเกิดตอนนี้เพื่อนๆไปที่ร้าน String Shop เกิด
ครับผม
วันไหนที่จะเจอพี่พีทบ้างครับ
อ่าช่วงนี้ผมจะต้องเข้าไปที่ร้านวันอังคารถึงพฤหัส
อังคารถึงพฤหัส
เป็นหลัก เป็นหลักนะครับ
โอเค
ครับผม
เผื่อแวะไปเจอนะไปทักทายแล้วก็ปรึกษาได้
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
อะไรที่รู้ก็จะช่วยครับอะไรที่ไม่รู้ก็จะมั่วไป
โอเค ไปอย่างนั้นวันนี้เราแยกย้ายนะขอบคุณครับพี่พีท
ครับ ขอบคุณครับพี่องค์ครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายหมาติดเกาะ
สวัสดีครับ